คัดตัดเล็บคัดตัดเล็บคัดตัดลายคัดตัดลายคุณเท็กวันหามคุณเท็กวันหามไอเท็กอันอื่นไอเท็กอันอื่นอ้าวจะวิญญาณฮอลลีวูดจะวิญญาณฮอลลีวูดข้ามฟรอนด์เฮเวนข้ามฟรอนด์เฮเวนพาซิ่งไปหาพาซิ่งไปหาไอเท็ อาเวลาคัวาคัดเวลาคัดเวลคัดเวลา You a k e o n a l I take another a าจับยาเลืำความดหนดไ I take them all. take them all. I